สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Photoscape นะคะเวอร์ชัน 3.5 โปรแกรมนี้สามารถแก้ไขตกแต่งรูปภาพนะคะ หรือเพิ่มส่วนของข้อความ แล้วก็ไอเทมต่างๆ ที่สามารถปรับแต่งรูปภาพได้มีทั้งฟิลเตอร์ แล้วก็การเพิ่มกรอบของรูปภาพนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะมาเริ่มที่การแก้ไขรูปภาพก่อนนะคะ นักเรียน ต้องมีเตรียมไฟล์รูปภาพไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไป ดึงไฟล์รูปภาพ จากโปรแกรม อาจจะได้ดีก็แล้วกันนะคะ เครื่องค่อนข้างอาจจะช้าไปนิดนึงเพราะว่าเครื่องคุณครูอายุเยอะแล้ว Photoscape สามารถที่จะปรับแต่งรูปภาพ ได้หลากหลายรูปแบบนะคะเพื่อสังเกตที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะคะ มีหน้าหลักเพิ่มวัตถุ ตัดภาพ แล้วก็เครื่องมือในการทำงานต่างๆนะคะ กรณีนักเรียนถ่ายภาพมาแล้วกล้อง สะท้อนแสงและจับภาพถึงตาแดงนักเรียนก็สามารถที่จะ ปรับได้นะคะ ในส่วนนี้ครูจะมาที่หน้าหลักแล้วก็ดูที่การใช้งานฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์ในการทำงานของ Photoscape ก็มีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ เราจะทดลองไปทีละลำดับนะคะ ในที่นี้การจำลองภาพให้เหมือนกับฟิล์ม ฟิล์มในที่นี้ก็หมายถึงฟิล์มภาพยนตร์ นะคะ ฟิล์มภาพยนตร์ลองดูนะคะ เมื่อครูคลิกเมนูเลือกการปรับแต่งรูปภาพเป็นลักษณะฟิล์มภาพยนตร์ สังเกตว่ารูปภาพจากต้นฉบับเดิมก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปตามฟิลเตอร์ที่กำหนดนะคะ ลองไปที่ ไล่แนวแถบสีดูนะคะนะคะ จากซ้ายหรือจากบน นะคะ สังเกตการปรับหมุนเปลี่ยนของ หรือจากด้านล่างนะคะ ก็คือไล่จากสีอ่อนไปถึงสีแก่ สีเข้มนะคะพูดถึงแก่แล้วมันสะเทือนใจคนพูดนะคะ สีเข้ม นะคะเมื่อนักเรียนปรับได้ก็คลิกตกลงนะคะ ทีนี้เราลองมาปรับที่ความคมชัดดูนะคะ ระดับความคมชัด รูปถ่ายบางรูปนะคะนักเรียนถ่ายมาแล้วความคมชัดมันอาจจะ น้อยเกินไปเราก็สามารถที่จะมาปรับแต่งความคมชัดตรงนี้ได้ เมื่อเราคลิกแล้วตัวโปรแกรมก็จะทำการประมวลผลให้ภาพมันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือการเพิ่มแสงให้กับวัตถุนะคะ เพิ่มแสงให้กับวัตถุ สังเกตภาพที่ถ่ายมาแล้วอยู่ในที่มืดนะคะ เราก็สามารถมาปรับความเข้มของแสงตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะลองฟิลเตอร์ตัวใหม่ดูนะคะ เช่นการทำพื้นผิว ลูกโลกนะคะ Noise นะคะ Noise ก็คือการปรับ พื้นผิวนะคะ คล้ายๆเหมือนกับเป็นกระดาษ ปอนที่นักเรียนเคยใช้วาดภาพนะคะ เมื่อนักเรียนทำการปรับแต่งรูปภาพได้แล้วนะคะทำการบันทึกเพื่อจะนำรูปภาพนั้นไปใช้นะคะ ลักษณะการบันทึกก็ บันทึกในชื่อรูปภาพเดิม หรือบันทึกในโฟลเดอร์ใหม่ หรือบันทึกเป็นก็คือทั้งใหม่ ทั้งในลักษณะของการเพิ่มโฟลเดอร์นะคะ ในที่นี้ครูจะทำการบันทึกเป็นนะคะ เพื่อจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่แยกส่วนต่างหากนะคะ ก็เป็นทดสอบแล้วกันใส่ชื่อเป็น test นะคะ แล้วก็ทำการบันทึก นะคะ คุณภาพสูงสุด เครื่องของคุณครูอาจจะมีปัญหาเรื่องความเร็วนิดหนึ่งนะคะ เมื่อ